จังหวัดกาฬสินธุ์ นาภูคาเฟ่แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาในเทือกเขาภูพาน คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงสานต่อโคกหนองนาครอบครัว เปิดนาภูคาเฟ่กลางเทือกเขาภูพาน รองรับวิถีท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชูโฮมสเตย์กลางทุ่ง อาหารอร่อย ผลผลิตจากเกษตรออร์แกนิก เรียนรู้วิถีโคกหนองนา มุดเล้าเก็บไข่ไก่ ปีนต้นผักหวานป่าอายุ 40 ปี ปั่นจักรยานชมวิวเกษตร ครบวงจรพื้นที่กว่า 80 ไร่ ในวันนี้ที่บ้านเลขที่ 199 หมู่ 1 บ้านนาบอน ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ตั้งของศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ฝึกอบรม ชาวโคกหนองนาจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า 2,000 ราย ปัจจุบันนอกจากจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร แหล่งผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมี ได้ถูกพัฒนาจากรุ่นลูก ปรับเปลี่ยนให้เป็นที่จำหน่ายเครื่องดื่มและอาหารอร่อย บริการนักท่องเที่ยวและนักเดินทางที่แวะเวียนมาตลอดทั้งวัน ภายใต้ชื่อนาภูคาเฟ่ โดยศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์เพชรจินดา มีนายเพชรชลิน วาสีดาอายุ 30 ปี เป็นผู้บริหาร ซึ่งลงมือทำเองทั้งเครื่องดื่ม เย็นร้อน มีบริการ อาหารเมนูอร่อย เพื่อสุขภาพหลายรายการ รับประกันอร่อยทุกเมนู มีพี่เลี้ยงเป็นส่วนราชการอำเภอคำม่วง บูรณาการร่วมกันทั้งพัฒนาชุมชน เกษตร ประมง ปศุสัตว์ และส่วนราชการต่างๆค่ะ ในระดับอำเภอและจังหวัดสนับสนุนจนทำเป็นจุดเช็คอิน ยอดฮิตอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีนักเดินทางแวะเวียนไปใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ นาภูคาเฟ่หรือศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ตั้งอยู่กลางหุบเขาเทือกเขาภูพาน ทัศนียภาพรอบๆ จะมองเห็นทิวเทือกเขา โอบล้อมมีเนื้อที่ทั้งหมด 80 ไร่ บางสัดส่วน 20 ไร่เป็นโคกหนองนา 5 ไร่ จัดสร้างเป็นคาเฟ่บริการอาหารเครื่องดื่ม ห้องประชุม อบรมสัมมนาและโฮมสเตย์ รองรับนักเดินทาง 20-50 คนค่ะ ส่วนที่เหลือมีทั้งนา หนองน้ำและป่าไม้ยืนต้น โดยส่วนของคาเฟ่ได้ตกแต่งในแบบอีสานอาคารผู้ไทย แยกส่วนบริการเครื่องดื่มและโซนรับประทานอาหารกับเมนูยอดนิยม ทั้งอเมริกาโน่มะพร้าวอ่อน ปลานึ่ง ตำแจ่วผู้ไทย ตำทะเล ต้มไก่บ้าน และตำลาวแบบแซ่บนัว กับราคาเบาๆ นอกจากนี้ยังสามารถจองโฮมสเตย์และร่วมทำกิจกรรม กับเจ้าบ้าน ได้มีทริปเบาๆหลากหลายทั้งเรียนรู้วิถีโคกหนองนา เก็บไข่ในเล้า ลอดซุ้มมัลเบอรี่ เช็คอินสะพานแขวน และปั่นจักรยานเลาะชมทุ่ง นายเพชรลินวาสีดา หรือน้องเพชรได้กล่าวว่าครอบครัวเริ่มทำโคกหนองนามาหลายปี โดยแม่ได้ไปเรียนรู้กับอาจารย์ยักษ์ และกลับมาทำในที่ของตัวเอง มีรายได้ตลอดทั้งปีในอาชีพของเกษตรกร จนกระทั่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เลือกเอาศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์เพชรจินดา เป็นสถานที่ฝึกอบรมบ่มเพาะความรู้ของกลุ่มโคกหนองนาจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการจดและจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในส่วนตัวชื่นชอบเรื่องการชงชา กาแฟ จึงได้เรียนรู้และเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะ ใช้ชื่อนาภูคาเฟ่ เพราะสถานที่ตั้งเป็นนาอยู่กลางเทือกเขาภูพาน วัตถุดิบในร้านอาหาร 80% มาจากผลผลิตภายในโคกหนองนาที่ช่วยลดต้นทุนได้อย่างมากค่ะ ที่สำคัญปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอน แม้จะยังเป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 รุนแรง และอยู่กลางเทือกเขาภูพานที่ห่างไกล นาภูคาเฟ่และศูนย์เกษตรยังมีรายได้รายวันต่อเนื่อง เฉลี่ยวันละ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อวันค่ะ คาเฟ่เล็กๆ แต่นักท่องเที่ยวนักเดินทางแวะเวียนมาตลอดทั้งวัน เป็นธุรกิจครัวเรือนที่มีแรงงานช่วยกันเพียง 5 คน ทั้งชงชากาแฟและอาหาร สุดท้ายต้องลาออกจากครู ลูกจ้างมาทำคาเฟ่เต็มตัวค่ะ ในขณะนี้ถือว่า อยู่ตัวมีรายได้หมุนเวียนทุกวัน นอกเหนือจาก จะมีรายได้จากโฮมสเตย์ที่จะเปิดเป็นทริปแบบ 2 วัน 1 คืนหัวละ 200 บาท และ 3 วัน 2 คืนหัวละ 400 บาท ไม่รวมค่าอาหาร แต่สามารถเที่ยวชมสวน ร่วมปลูกต้นไม้ที่โคกหนองนา กิจกรรมปั่นจักรยานเข้าสวนฟรี ซึ่งได้จัดจักรยานไว้รองรับนักท่องเที่ยวไว้เป็นจำนวนมากค่ะ เป็นกิจกรรมยอดนิยมที่หลายคนชื่นชอบ ทั้งที่มาแบบครอบครัว และ แบบแพ็กเกจ อีกจุดเช็คอินคือสะพานข้ามห้วยที่มักจะเป็นไฮไลท์หลายคนชื่นชอบมาถ่ายภาพ อย่างไรก็ตามยังคงจะพัฒนาคาเฟ่กลางนาในเทือกเขาภูพานแห่งนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อตอบโจทย์ทุกคนทุกเพศทุกวัย นายเพชรลินได้กล่าวไว้ค่ะ นายอภิชาติคำตานิตพัฒนาการอำเภอคำม่วงได้กล่าวว่าเดิมศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดาเป็นศูนย์บ่มเพาะอบรมเครือข่ายโคกหนองนาภายใต้นโยบายของรัฐบาลเป็นเรื่องของเกษตรที่ปรับพื้นที่ให้เข้ากับภูมิศาสตร์เพื่อให้เกิดสมดุลในพื้นที่เกษตรกรและมีการต่อยอดโดยรุ่นลูกเพชรจินดาจากศูนย์เกษตรอินทรีย์ในวันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้สถานที่พักผ่อนจากอากาศในเทือกเขาภูพานแหล่งอาหารเครื่องดื่มอร่อยและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจากเดิมที่แม่บุญเรืองวาสีดาได้ทำเกษตรเพียงทางเดียวมาถึงรุ่นลูกวิถีเกษตรยังสานต่อค่ะและต่อยอดด้วยการสร้างอาชีพสร้างรายได้จากงานท่องเที่ยวงานบริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม ศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดาหรือนาภูคาเฟ่เป็นศูนย์เรียนรู้ของหน่วยงานต่างๆในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะเช่นปฏิรูปที่ดินประมงปศุสัตว์ เกษตรและศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวหน่วยงานเหล่านี้มีงบประมาณไปสนับสนุนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของหน่วยงานซึ่งเป็นการบูรณาการระหว่างเกษตรกรและหน่วยงานภาครัฐที่เกิดผลสัมฤทธิ์อีกทั้งยังเป็นการทำธุรกิจในแนวทางวิถีเกษตรผสมผสานกับการแบ่งปันแบบเอื้ออาทรพร้อมจะเป็นผู้ให้ถ่ายทอดความรู้และพร้อมให้บริการอย่างดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากแวะเวียนมาเที่ยวรับประทานเครื่องดื่มหรืออาหารอร่อยๆหรือจะมาเรียนรู้ศึกษาดูงานแบบคณะใหญ่สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคำม่วงหรือที่ศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 096-023-7765 หรือ 087-225-4468
ว่าตรงนี้นะครับก็คือแรกเริ่มเดิมทีศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดานี่เขาเป็นศูนย์ที่ทำการเกษตรเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับโดยเฉพาะในรุ่นแม่ก็คือของคุณแม่เรืองนี่เขาทำเกษตรแล้วก็มีส่วนราชการที่มาให้คำแนะนำโน่นนี่นั่นในเรื่องเกษตรเยอะแยะแล้วเขาเป็นต้นแบบในหลายๆอย่างพอมาสู่รุ่นลูกก็คือคุณครูเพชรนี่เขาเป็นคนรุ่นใหม่เป็นเจนใหม่ที่คิดว่าเกษตรมันไม่ใช่แค่เกษตรเกษตรมันต้องสร้างรายได้อย่างอื่นได้ด้วยเขาเลยมาทำกิจกรรมเป็นนาภูคาเฟ่ไอ้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะครับที่หนึ่งชอบทานกาแฟด้วยสองโหยหาธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์จริงๆซึ่งอยู่ตรงนี้โคกหนองนาตรงนี้ตอบโจทย์สมบูรณ์แบบมากครับ
News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน